<laughs>
สูตรห้าหมื่นก็บ่ขายเนาะแม่นบ่เซียน
โอ้ยบัดนี้สู่เขาเจ้าได้บ่ล่ะบัดนี้
นะ
เอามันก็สามหกตรงๆได้จ้ะนี่สถิติงวด
เลข มันสุดได้ก่อน
สถิติตองตอ
สุดแรกสุดแรก
สุด
งวด
สุดต่องวดอ่ะ
สุดนั่นวะสุดต่องวดนี่เนาะ
จ้า
แม่น
อืม
ได้สามหกตรงๆ
เออแม่นแล้วเนาะ
จ้า
เบิ่งเอาเด้อพี่น้อง
อันสุดแรกก็
อืม
อันนี้คือชุดแรก
สุดแรก
ที่เซียนว่าโอ้มาบ่ได้ตั้งตัวหลายซองพร้อม
ก็ ก็บ่ได้ตั้งตัวก็เลยให้ไปก่อนมัน มันเฮ็ดออกมามันซ้ำแต่ตัวเก่าเลขก็เลยเปลี่ยนสูตรใหม่ สูตรใหม่ใกล้เคียงกว่าเก่าว่ามันดีก็กว่าเก่านะแต่ว่าเลขเลขมันไอ้นั่นมันแบบเป็นได้มันออกแต่ตัวเก่าอะนะเฮ็ดออกมางวดนี้ก็สิอยู่ใกล้เก่าแล้วแต่ว่าบ่ทันเฮ็ด
วันนี้ท่านเฮ็ดไปเซียน
งวดนี้บ่ทันเฮ็ดครับ
แนวทางวัน ว่าท่านเฮ็ดแต่ว่ามีในใจบ่ครับ
คำนวณสดโลดคำนวณสดคือมื้อนั้นจ้ะเห็นบ่
<laughs> ฮะ
แมน
คำนวณบ่
มันเข้าคำนวณสดสด
ยังคำนวณบ่ทันได้เพราะว่ามันได้จั่งใดล่ะ ต้องต้องให้เวลาอีกจักสองสามมื้อจั่งซี้
อืม
เพราะว่ามันต้องว่าแต่ออกเนาะ
ครับ
มันก็เขาเจ้าบอกว่าเอาเอาแบบสดๆใส่เลยก็สดเฮ็ดออกมาโตเก่าก็บ่มีไผมักแล้วเลข
แต่ว่า สดๆนี่ล่ะมันแม่นนี่
มันเขาเจ้าว่าโอ๊ย
สดๆนี่ล่ะมันแม่น
คันเราบ่ได้ไอ้คิดเลขคักๆน่ะ มันถูกรอดจังวะบ่ได้คิดเลขอะ <laughs> แต่ว่าคันได้คิดต่อคิดนะ
คือซั่นก็เอา
บ่ต้องเฮ็ดคักดอกซั่น
ก็เอาแบบนี้เลยซั่นค่ะมื้อนี้นะ
เอาแบบจ่อเลยเด้อ
อืม
ลองเบิ่งดูค่ะ
เอาจ้าๆเลยแหละเซียน
โอ้ยมันก็จั่งใดล่ะ
คำนวณสดๆโลด
เอาเป็นเบื้องต้นเบื้องต้นเมื่อนี้เบื้องต้นเอาสดๆเบื้องต้นก่อน
มันสดๆ เบื้องต้นมันก็
กระดาษ
มันก็จั่งใดล่ะเนาะ
กระดาษ ไหนเอามาให้มา
กระดาษมากระดาษมา
โอ้ยเว้าเพิ่นว่าให้ได้อยู่
เอามาให้เซียนเพิ่นคำนวณให้เห็นสดๆเลยยาย
ไอ้เลขนั่น ให้ได้
นี่เอาปากกาปากกา
ให้ได้อยู่เพียงแต่ว่า อาจสิบ่ครบ
ก็ต้องรอมาตามอีกโค้งสุดท้ายอีก
แต่ว่าไอ้มีมีบ่นี่มันมีอยู่แล้ว
เนาะโทษโทษเด้อเซียน
ไอ้มีมันมีอยู่แล้วเลขน่ะ
ปากกาครับ สีแดงด้วยครับ
ได้แล้วบ่เนี่ย
ไอ้มีนี่มันมีอยู่แล้วล่ะแต่ว่าไอ้ตัวจับใส่น่ะมันสิบ่อันนั้น
คำนวณสดๆแม่นบ่ถูกงวดว่างั้น
คำนวณสูตรเก่า ก็ใช้สูตรเก่านั่นล่ะมันก็ไอ้ตัวที่ว่าตามที่จริงบ่บ่อยากบอกกันบอกคนรู้เบิดจั่งซี้นะ
ก็มืด
เออก็เอาไปเขียนแต่เจ้าโลด
คือคือ อืม
ได้โต
บ่กล้อง
แม่น
จังค่อยเอามา
สิบ่หักลงใส่ดอกจ้ะ
จำได้
บ่บ่บ่เขียนบ่บ่บ่ถ่ายเอาดอกตอนเฮ็ด
อ่าเอาแต่ตัวเลข
สูตร
เอาแต่หน้า
อืม
ตอนนั้นเนาะ
อืม
จ้า
หมู่ข้อยขี้ปึกคือหยังนี่จั่งใดสิไปจำได้
<laughs>
เอาบ่ถ่ายเอาดอกตอนเฮ็ด
เลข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 ที่มามันก็ตัวเก่าแหม
จ้า
เลขไอ้มีหก
อ่าปิดไว้ก่อน
มีหก
อ่ามีหก
ปิดไว้แล้วล่ะ
มีหกแล้วก็
หกมาแรง
มามาตัวเก่าไหม ที่สาม
มาสามมาหก
อ่ายังยังมีคือเก่า
แล้วก็มี อันนี้สี่ตัวเด้เนี่ย
ครับเจ็ดแปดสามหก
อันนี้สี่ตัว
ครับ
บ้านเฮาก็สิเอาสองตัวมาใส่
สองตัวมาประกบ
มัน เดี๋ยวแป๊บนึง
จ้า
เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง
เซียนเตี้ย เดี๋ยวเอาสถิติงวดเก่าให้เบิ่งก็ได้
นั่นเด้
นี่พี่น้องโอ้ยกล้วย
เลขมันออกวันใด
เก้าสองจ้ะ
อืม อืมเก้าสอง
ได้ก่อนครับ
เลขมันออกวันใด
พูด
ออกวันพุธ ครับ
เลขออกวันพุธ
นี่ คือสถิติงวดเก่างวด
ครับเลขออกวันพุธ เลขออกวันพุธนี่เซียนมักนี่เพิ่นว่า
สามหกตรงๆ
มันตรงดีว่าซั่นเพิ่นว่า
วันพุธนี่ติ
แม่น
วันพุธก็
เที่ยงกับ
เซียน
เอา
คำนวณแม่น
คำนวณถูกดีนะคำนวณแม่นเพิ่นว่าวันพุธ
สถิติเก่า สามหกตรงตรง
ตรงๆเลยบ่ได้กลับ
ก็สูตรตัวนี้
หืสูตรนี้แม่นบ่
สูตรตัวนี้แม่นสูตรตัวนี้
สูตรเข้าสามหกนี่แม่นบ่เซียน
บ่แม่นอันสูตรอันอัน อันอันมือนั่น
จ้า
คือสูตรตัวนี้ สูตรตัวนี้ก็
อ่าสถิติเก่า
คือมันออกสูตรตัวนี้ละนี่สูตรนี้
จ้า
จ้ะ
สูตรที่เฮ็ดที่สิให้อยู่งวดนี่
แม่นสูตรตัวนี้
เดี๋ยวสูตรนี้
นี่นี่สูตรตัวนี้
อืม
นะ
ค่ะ
สูตรบ่ได้ตั้งตัวอันนี้เลขออกมาเฮ็ดรถ
อืม
อืม ไม่ต้องตั้งตัว
อันนี้เลขออกมาเออแต่ว่าอันสูตร สูตรที่สองนี่ต้องใช้เวลาจักหน่อย
จ้า
คันมาโค้งสุดท้าย
ค่อยมาตามค่อยมา
เอาเอาสูตรมันเข้าบ่ได้ตั้งโตนี่ล่ะเซียน
ก็มี
มันค่อยแม่น
คือเก่าเลยเลขอะมันก็สิเป็น นะครับ
อืม
มันที่ลงตัวที่แปดคู่สูตรเก่าสูตรตัวนี้
ได้แล้ว
อืม
อืมนี่เราจับคู่ให้แล้ว
สูตรตัวนี้ส่วนมากสิบ่เคยได้ใช้งาน สูตรนี้
สูตรนี้
อืมสิบ่เคยใช้ใช้สิใช้แต่สูตรอันสูตรมือที่สอง
แต่ก็ออกดี เอานิ่งๆเลยค่ะ
แต่ว่ามันผัดมาเข้าสูตรนี้
แม่นแต่ว่าสูตรตัวนี้มันใช้มันก็ใช้มาประจำมันล่ะ
นิ่งไว้มองนิ่งนิ่ง
เอาเอานิ่งๆแป๊บ
นิ่ง
ไว้มอง
นึงเซียนนิ่งแป๊บนึงเด้อครับ
นิ่งไว้มองละหนึ่งนาทีจ้ะประมาณนี้แหละ อันนี้คือคำนวณสด สดสดเลยค่ะ
อ่าคำนวณสด
<laughs> จับจูดอีกแล้ว
มาจับสูตร
ในร้านค่อยแม่น
อ่าชุดที่มันออก ชุดที่มันออกนะครับ
งวดวันที่หนึ่งที่ผ่านมาก็จับจุดจังซี่ล่ะ
อ่ะนิ่งเลยค่ะ
อืม
นิ่งไว้ก่อนครับ
อ่าเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะพี่น้องเดี๋ยวให้เพิ่นหมุนมาทางนี้ก่อน
สูตรนี่แหละที่มันเข่าสามหกงวดก่อนจ้า
สูตรสูตรแรกสูตรบ่ได้ตั้งตัวดอกสูตรนี้มันเลขออกมาได้โลด
อันนี้ก็ไม่ได้ตั้งตัว
มื้อนี้ก็บ่ได้ตั้งตัวอีกแล้ว
นี่แล้วค่อยแม่น
เอาหมุนมาทางขีดได้เส้นใบเนี่ยเอา
หยุดนี่ก่อนจ้ะ
อยู่อยู่หันก้อนก็ได้ให้ทางกลางเพิ่นเอาก่อน
มีสองเจ็ดสองแปดสองสามสองหกสี่เจ็ดสี่แปดสี่สามสี่หก
แต่ว่าสูตร สูตรที่ใช้ประจำนั่นก็ยังบ่ทันเฮ็ดดอกเลขวิ่งมันก็เลขตัวนั้นมันอยากมันเลขจักหน่อย
เอานิ่งๆแป๊บนึงนะครับเอาพี่น้องแคปหน้าจอนะครับแคปหน้าจอครับ
ซื้อสูตรหยังก็เซียนเตี้ยสูตรนี่
สูตรนี้สูตรเก่าสูตรดั้งเดิม
สูตรดั้งเดิมสูตรไม่ได้ตั้งตัว
สูตรดั้งเดิมนะครับ
สูตร
ไม่ได้ตั้งตัว
สูตรนี้
สูตรบ่ตั้งตัวป่ะจ้ะ
คล้ายๆที่ว่าสิเลิกใช้งานละแต่ว่าก็
โอ
ก็
้
ใช้ได้คือเก่าใช้ได้คือเก่าจั่งซี้นะใช้ได้ตลอด
มันเข่าคือเก่า
มันมีที่มานะบ่แม่นว่าอั่นสูตรดอกมันมีที่มาเลย
มันวนมาเข่าสูตร
ค่ะ
อืม
เก่าเฮามันมีที่มาอยู่แล้วเซียนว่า
มันก็เลขตัวเก่า <laughs> เลขตัวเก่าตัวหยังแต่ว่าคันสูตรใหม่ก็สิรออีกจักหน่อยพู้นละ
โอ้
มันคือมันคืออีหยังแน่นะคะเซียนเตี่ยเจ็ดแปดสามหกสองสี่มันคืออีหยังคะ
แต่ว่า ย้านบ่ได้ซื้อ ไอ้
เส้นเตี้ยยกให้จังหน่อยยกนะครับ
ไอ้ตัวตัวตั้งมันน่ะพอรู้อยู่
ตัวตั้ง
ตัวตั้งเลขตัวตั้งสี่ตัวน่ะ
ตัวตั้ง
มันมาอยู่แล้วสี่ตัวน่ะ
คือหลัก เลขหลัก
เลขหลัก เลขหลักที่ว่า
เดี๋ยวมาประกบ
ออกเลขออกปุ๊บรู้เลยจั่งซี้นะ
เอามาจับ
อ่าอันเลขตัวนี้สิบ่ค่อยหลุดแต่ว่าบางนั้นมันก็มีหลุดอยู่บางตัวนะ
เสี่ยงกับบ่มั่นใจสู้ก็อยากเฮ็ดให้มันคักๆเนาะ
อืมอันนี้มันบ่ทันได้ทำมันเป็นสูตรเก่าเลขเลขสี่ตัวนี้มันมันสิมาตลอดดอกแต่ว่าโดนๆก็หลุดคือกัน
อันนี้จับคู่ให้แปดหาง
แต่ว่ามันก็ใช้ได้
แต่ว่าอันนี้เน้นไปที่ข้างล่างหรือข้างบนค่ะ
มันก็ต้องเป็นข้างล่าง
อ๋ออันนี้คือเขาเน้นไปข้างล่างเนาะ
เป็นชุดล่าง
ชุดล่าง
เดี๋ยวได้
อ่ะเดี๋ยวนิ่งๆให้นะจ๊ะ
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
ชัดเจนนะคะเอฟซี
เป็นชุดล่างเนาะ
มีสองเจ็ดสองแปดสองสามสองหก
อืม เน้นไปที่ล่างนะครับ
สี่เจ็ดสี่แปดสี่สามและสี่หก
เซียนเตี้ยสูตรดั้งเดิมชุดจับจูดนะคะ
นั่น
มาจับเจอมาจาก
สูตรดั้งเดิมชุดจับจูด
เอาดังเดิมเลยมาใส่
อืม สุดจับโจรแล้ว
นั่นแน่
มันต้องมีสโลแกนตัวจ้ะ
เนี่ยเนี่ยมาทางนี้จักหน่อยนะเออ
สูตรดั้งเดิมเนาะ
โอเคครับ
ชุดดังเดิม
ก็ใส่มามาแตะก่อนก็สูตรนี่ล่ะมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆ บานคนสูตรใหม่มามันโอเคแล้วก็
มันดีกว่าบ่ครับ
อันอันนี้แม่นแต่ว่าก็ เลขวิ่งก็